สวัสดีค่ะพี่น้องคะ พอดีว่าวันนี้ครูมาดู TikTok ครูค่ะ แล้วก็ทำไปทำมาก็เลยคิดถึงพวกเราค่ะว่าวิธีการที่จะทำให้ บางคนหลายท่านเนี่ยถามครูมาว่าบอกครูมาว่าครูคะไม่มีลูกค้าไม่มีลูกค้า ครูก็เลยถามว่าใน Facebook เนี่ยใน Facebook Page ทำให้เรามีลูกค้าได้มากมาย แล้วก็ใน TikTok ก็ทำให้เรามีลูกค้าได้มากมาย ดังนั้นเราต้องกลับไปถามตัวเองว่าเราทำพอแล้วยัง เราทำเยอะแล้วยัง ลูกค้ารู้จักเราแล้วยัง การที่เราไม่มีลูกค้าเนี่ยสาเหตุอันดับหนึ่งเลยก็คือ เอ่อเขาไม่รู้จักร้านเราค่ะ เขาไม่รู้จักว่าเราคือใคร เพราะฉะนั้นวันนี้ครูมาบอกเคล็ดลับง่ายๆว่า การทำให้ TikTok มีคนรู้จักเรามากขึ้น นั่นก็คือ การทำคอนเทนต์เพื่อสุขภาพ การทำคอนเทนต์เพื่อความรู้เป็นเหมือนห้องสมุด การทำคอนเทนต์เพื่อความ entertain การทำคอนเทนต์เพื่อไลฟ์สไตล์ ดังนั้นครูต้องบอกว่า TikTok ช่วยเราได้เยอะทีเดียวค่ะ ดังนั้นไปกันเลยนะคะ โอเค ครูใช้อ่าครูใช้มือของครูนะคะ อันเนี้ยโดโดยที่ครูไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง แล้วก็จะเป็นเนื้อหาที่อันเนี้ยครูอยากบอกว่าทำไมครูโรสถึงใช้ผลลัพธ์ เพราะว่าลูกค้าพูดแทนเราได้ผลลัพธ์มากที่สุด พอดีว่าครูมีข้อมูลเก่าเยอะนะคะ เรื่องของผลลัพธ์ในการนวด ดังนั้นครูก็เลยมาทำแบบนี้ค่ะ คือหนึ่งนะวิธีการดาวน์โหลดก็นี่ไงคะ วิธีการดาวน์โหลดก็ไปตรงที่ Hochladen นะคะ ตรงนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เสร็จแล้วตรงที่เขาเขียนว่าให้เราใส่เนี่ย Beschreibung ให้เราใส่คำว่า ถ้าเราเขียนคำว่า Thai massage แบบนี้ คนก็เห็นน้อยนะ คนก็เห็นน้อย แต่ถ้าเราทำแบบนี้คนจะเห็นเยอะค่ะ ให้มันเป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ ไทยเฉยๆ แล้วก็ดูนะมี Thai massage เท่าไหร่คะ ดูนะคะ Thai massage นะครูจะบอกว่าโอเค Thai massage เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูวิธีการนะคะครูจะบอกว่าให้เราทำแบบนี้ ครูจะบอกว่าให้เราทำแบบนี้ค่ะ Thai massage ดูนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ Thai massage แบบนี้นะ จะมีคนเห็นก็นี่ค่ะ ก็จะมีคนเห็นอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ เท่านี้คือเท่าไหร่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด เค นะคะ ดังนั้นเราอยากให้เป็นมากขึ้น เราจะต้องทำแบบไหน มากขึ้นเราก็ต้องเป็น Thai massage ตัวเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอุบลสวัสดีจ้าก็ต้องเป็น massage นะคะ massage เนี่ยเป็นเป็นล้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ TikTok เนี่ย ถ้าเราอยากให้คนรู้จักเราเยอะๆ แล้วรู้จักเราง่ายๆ ไวๆ เราก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ อย่าทำแบบนี้นะ ให้เรามาใส่อย่างนี้เด้อ นี่ อย่าไปคลิกตัวบนนะ มันได้น้อย อันคลิกตัวล่าง คลิกตัวล่างเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มาเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้าน เนี่ย ก็เลยคลิกตัวนี้ เห็นไหมคะ ตอนนี้มีแต่ตัวแดงหมดเลย ตัวแดงนี่หมายถึงว่า เนี่ย ผลของ Thaimassage แล้วก็ Erfahrungen ประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าครูลูกค้าของครูเป็นคนที่อยู่ในเยอรมนีส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นครูจะบอกว่าเขาให้เราใส่ได้ทั้งหมดนะคะ เขาให้เราใส่ได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยแป๊บหนึ่งนะเขาให้เราใส่ได้ทั้งหมดห้าเอ่อไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นครูยังใส่ได้อีก เพราะฉะนั้นถ้าครูใส่ได้อีกครูใส่คำว่าครูใส่คำว่า Rose Rose Thai Organic Spa นะโอเคครูใส่คำว่า Rose นะโอเค Rose Thai T H A I T อ่า Rose T H A Thai Organic Spa ทุกคนดูนะ ถ้าครูใส่คำว่า Rose Thai Organic Spa พี่น้องดูนะ ถ้าครูใส่คำว่า Rose Thai Organic Spa เนี่ย เห็นไหม ก็จะขึ้นอยู่เท่าไหร่ Rose Thai Organic Spa ขึ้นอยู่ หนึ่งจุดสาม เค ดังนั้นถ้าครูใส่ Rose Thai Organic Spa Hamburg Hamburg เป็นเท่าไหร่ สามแสนหก โอ้ ครูใส่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกศิษย์ครูเรียนกับครูก็ add ครูด้วยนะ จะได้มีคนรู้จัก แล้วจะได้เขาเรียกว่าเป็นเป็นลมใต้ปีกคือไปกับครูแบบนี้ค่ะ เป็นลมใต้ปีกคนก็จะรู้จักคุณเยอะนะคะ เห็นไหมคะว่าใน TikTok เนี่ยครูเพิ่งทำเองนะคะ ดังนั้นครูก็จะไปอีกเนื่องจากว่าอย่าลืมใส่ที่อยู่ของตัวเองด้วย Rose Thai Organic ครูมีสองที่สปานะคะ แล้วก็ดุสเซนดอร์ฟอือฮึเนี่ยค่ะดุสเซนดอร์ฟครูก็จะใส่แบบนี้ดุส อย่างเงี้ยค่ะ ครูก็ใส่ดุสเซนดอร์ฟดุสเซนดอร์ฟเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าครูใส่อ่าเนี่ยค่ะ ของครูก็จะเป็นเนี่ย สี่สิบเอ็ด เค ก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ดังนั้น ครูจะบอกว่าถ้าเราอ่ะ อยากให้คนรู้จัก เราพยายามไปอยู่ใกล้คนที่เขามีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วเวลานั้นก็ add แล้วก็แฮชแท็กเขาด้วย แต่ครูขอบอกนะว่าครูบอกเฉพาะคนที่เป็นแฟนเพจที่ติดตามแล้วแชร์คลิปครูแล้วก็รักครู ดังนั้น add ครูไม่ว่าค่ะ ไม่ว่าค่ะ อย่างเช่นอันเนี้ยคือเขาเอาผลลัพธ์ ครูจะบอกว่าถ้าลูกค้าพูดแทนเราเนี่ย เราจะมีคนรู้จักมากมาย เพราะฉะนั้นครูก็ใส่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นเป็นตัวสีแดงอย่างนี้นะคะ แล้วครูก็เป็นคำว่า Wellnessmassage เพราะว่า wellness คือครูจะรู้ว่าเขียนคำไหนที่จะมีคนรู้จักเยอะๆ ในเรื่องของคนที่search หา Wellnessmassage นะ Wellnessmassage Wellness Hub แบบนี้ค่ะ คือให้คนเขาเห็นเราเยอะๆนะคะ จะทำให้ลูกค้าเราเนี่ยได้รู้จักเราเยอะเช่นกัน ก็ยังมีอีกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยังไปได้อีกค่ะ โอเค ก็คือ Massage Therapy M A S S A G E Massage คุณเนื่องจากว่าครูอยู่ต่างประเทศเนาะ Therapy Massage Therapy พี่น้องดูสิ ถ้าครูใช้คำว่า Massage Therapy อุบลช่วยครูแชร์หน่อยเร็ว ครูมาบอกความลับนะ ดังนั้นอย่าลืมช่วยกันแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะ เนี่ย ถ้าครูใช้คำว่า Massage Therapy นะ พี่น้องคนเห็นเท่าไหร่กี่ล้าน แแปดร้อยสิบสี่ ล้านคน เพราะฉะนั้น ช่วยกันแชร์ไปแล้วเนี่ยค่ะ ครูเป็นคนที่ บอกได้เลยค่ะทำไมคนทั่วโลกรู้จักครูเร็ว เพราะว่าครูเรียนเรื่องของการตลาด digital online marketing เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าครูจะได้เนี่ยเห็นไหมแปดร้อยสิบสี่ ล้านเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ไปอยู่ในกลุ่มคนที่ดีๆ แล้วกลุ่มคนที่เขาเป็นกลุ่มที่เป็นคุณภาพเป็น international ดังนั้นช่วยกันแชร์ให้เพื่อนเราด้วยนะดังนั้นครูก็จะบอกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใส่ในเฉพาะคือทำไมครูถึงใช้ภาษาอังกฤษรู้ไหมก็ลูกค้าครูมีทั้งคนที่ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็คนที่เป็นลูกค้าที่เป็นอะไรอ่ะที่เป็นคนต่างชาติ ลูกค้าคนไทยไม่ค่อยมีค่ะ แต่ถ้าคุณอุบลอยู่เมืองไทยก็ใช้ภาษาไทยนะ อย่างเช่น NuadThai หรือว่า NuadThai เพื่อสุขภาพ แล้วก็ NuadThai ที่มีผลลัพธ์แบบนี้ค่ะนะคะจะต้องเขียนแบบนี้ลูกค้าถึงจะเยอะๆนะ ลูกค้าถึงจะเห็นเรา เพราะว่าครูจะบอกความลับตอนนี้ TikTok มาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ TikTok มาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ที่คนใช้เยอะที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราครูก็มาทำตรงนี้ ครูมาเขียนคำว่า Rose นะเนี่ย หลายคนถามครูมาว่าครูหนูทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าครูใช้คำว่า Rose Rose ถ้าใช้ Rose เฉยๆนะ ถ้าใช้ Rose เฉยๆก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมถ้าใช้ Rose เฉยๆเนี่ยมีตั้งหลายคำ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้ความเฉลียวฉลาดเลือกด้วยนะคะ ว่าเราจะใช้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นของครูเนี่ยครูใช้ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ให้เต็มนะ ใช้ให้คุ้ม ใช้ให้คุ้ม แล้วก็เขียนคำว่า TikTok อืม เนี่ยค่ะ TikTok รู้ไหม TikTok มันมีกี่ล้าน มันมีหลายล้านมาก TikTok นะ โอเค TikTok Universal นะ TikTok ดูสิ มีตั้งหลายล้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเยอะมากก็เป็น TikTok อะไรนะ TikTok Universal อือ TikTok เฉยๆก็ได้ TikTok อะไรดี TikTok อืม TikTok Uni โอเค ครูก็จะใช้คำว่าเนี่ยใช้คำว่า TikTok เฉยๆก็ได้นะ หรือก็ใช้คำว่า TikTok Uni ครูใช้คำว่า TikTok เฉยๆค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเห็นไหมหนึ่งร้อยห้าสิบเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นครูก็มาคลิกตรงนี้ค่ะ ไปได้เลย อุบลไปติดตาม TikTok ครูได้นะ วิธีทำนะ โอเค ครูนั่งครูนั่งทำงานแล้วครูนั่งประชุม แล้วมันก็จะงานเยอะหน่อยนะ สวัสดีค่ะคุณอุบล ดังนั้นอุบลคะเนี่ยค่ะ คือการแสดงออกว่า แม้ว่าเราจะมีคนมาดูแค่หนึ่งคน แต่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราบอกเราบอกออกไปเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่า เพื่อให้หมอนวดไทยอ่ะไม่ต้องไปจ้างโฆษณาเยอะ ดังนั้นถ้าเราอยากได้ลูกค้า เราต้องหน้าเอาหน้าของเราออกมายืนยัน มาบอกลูกผู้ค้าว่าเออเนี่ยเราเป็นหมอนวดหน้าตาแบบนี้นะ แล้วคือคนที่เขาไม่ชอบเราก็ก็จะไม่ได้เสียเวลา มาหาเรา เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่รักค่ะ เวลาที่เราตอนเนี้ย ครูจะบอกว่าสังคมปัจจุบันนี้ในยุคนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่เท่ากันแล้วค่ะ เท่ากันแล้วค่ะ คือคนเนี่ยมีคุณค่าเหมือนกัน แล้วทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราไม่มีต้นทุนเนี่ย เราต้องใช้ความรู้เยอะๆ ใช้ไอเดียเยอะๆ แล้วเราจะสร้างรายได้ที่ดีได้ ถ้าเราไม่มีความรู้แล้วเราไม่ขวนขวายก็ไม่ได้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นมีครูบาอาจารย์หลายท่านที่มาแนะนำ แต่สำหรับครูโรสเนี่ยเน้นในเรื่องของการสอนให้นักเรียนเนี่ยนำไปใช้ได้จริง สอนนักเรียนจับมือทำเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ทำให้นักเรียนเนี่ยมีความภูมิใจในอาชีพ ครูขอบคุณคุณอุบลมากนะ ดังนั้นคุณอุบลสามารถแชร์ไปได้ทุกกลุ่มกับทุกๆคนได้เลย อย่าเล่น TikTok หัวเราะเตะหัวเราะเติงอย่างเดียว จะต้องทำให้ได้ให้มันดีกับธุรกิจของเราด้วย แล้วก็ เขาเรียกว่าใช้ทั้งสามอย่างเลย เรื่องที่หนึ่งเรื่องของการทำที่ร้าน TikTok ของเราเนี่ยให้ใส่ชื่อเหมือนกันกับร้านเราเลย คนจะได้จดจำนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการสร้าง personal brand แล้วก็ เรื่องของที่สองก็คือเรื่องของการสร้างความ entertainment entertain เต้นก็ได้ เห็นไหมคุณอุบลเห็นครูเต้นไหมล่ะ <laughs> ดังนั้นเต้นก็ได้ เพราะฉะนั้นทำไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าตอนนี้ให้คนได้รู้จักเราจดจำเราว่าเอ้ยไอคนเนี้ยน่ะมันสร้างความ บันเทิงให้กับเรานะแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหนอย่างไร ดังนั้นครูจะฝากบอกทุกคนเลยนะ ที่เป็นคนที่รู้จักครู ครูตั้งใจ และต้องการเห็นหมอนวดไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้า มีความมั่งคั่ง มั่งคั่งก็คือรวยด้วยสุขภาพดีด้วยค่ะ เพราะว่าถ้ารวยแล้วสุขภาพไม่ดีก็ไม่ดีเนาะ ไม่รู้จะไปยังไง เหมือนว่าพอเราอายุมากขึ้น รวยแล้ว รวยแล้วมีเงินจ่ายค่าเครื่องบิน แต่สุขภาพไม่ดีนอนติดเตียงอย่างเงี้ยจะไปไหนได้ เพราะฉะนั้นคุณจะ รวยแค่ไหนถ้าสุขภาพไม่ดีก็ไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเราเป็นหมอนวดเราต้องเป็นต้นแบบ ให้เขารู้ว่าเราเป็นหมอนวดเพื่อดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นต้นแบบในเรื่องของสุขภาพค่ะนะโอเคครูเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยกำลังทำงานอยู่ ดังนั้นท่านใดที่เข้ามาทีหลัง เรื่องนี้มีประโยชน์มากค่ะ แม้ว่าจะเป็นคีย์เล็กๆน้อยๆแต่ครูบอกได้เลย จะมีคนรู้จักคุณใน TikTok เยอะขึ้น แล้ว TikTok นี่นะเขาส่งไปให้คนดูเยอะแยะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าตอนนี้ Google ของครูมาแรงมากนะคะ ตอนนี้มีคนดูจากเมื่อก่อนเนี่ยประมาณเท่าไหร่อ่ะ คือช่วงที่ครูยังไม่ได้เปิดร้านเนี่ยตอนช่วงนั้นอะประมาณ ยี่สิบพัน แต่ตอนเนี้ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นคนดูเยอะขึ้นทุกวัน ดังนั้นแล้วทีเนี้ย TikTok คนก็ดูเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราคุณยังมีลูกค้าไม่เยอะ คุณต้องถามตัวเองว่าลูกค้ารู้จักคุณหรือเปล่า โอเคไหม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณค่ะที่มาอยู่แล้วคุยกันนะคะ แล้วขอบคุณค่ะที่ช่วยส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนหมอนวดไทยของเราทุกคนทั่วโลกเลย ใครออกมาเร็วก็ได้รายได้ที่ดีเร็วค่ะ อืม บ๊ายบายค่ะ นะ อย่าลืมไปกดติดตามครูนะ ไปดูใน YouTube ก็ได้ แล้วก็คือครูจะบอกว่าเนื้อหาเนี่ยมันมีเยอะมาก ล้นตลาดแล้ว แต่ถ้าเราอ่ะฟังใครรู้เรื่อง แล้วชื่นชมคนนั้น อยากเจริญเติบโตเหมือนคนนั้น ไปติดตามอาจารย์ท่านนั้นได้เลยค่ะ นะ ตามสบายเลย บ๊ายบายค่ะ